ทำไมแกต้องทำอย่างนี้ชิปเปอร์ ทำไมแกต้องทำอย่างนี้ ทำไมแกต้องสร้างโลกนี้ขึ้นมาทำไมแกต้องการครองโลกทำไมกัน
ฉันต้องการเป็นใหญ่ในจักรวาลนี้ และแกจะต้องกลายเป็นทาสซะ
ฉันเป็นผู้สร้างแกนะไอชิปเปอร์ แต่ฉันไม่คิดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำว่าแกจะมาทำอย่างนี้กับฉัน โอ้ยน่าฉันจะต้องหยุดแก ให้ได้เจ้าชิปเปอร์
คิดว่าทำได้ก็เข้ามาสิ
โอ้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  แกสิแกดูตัวเตี้ยจังดูจากตรง มุมมองฉันนะ
ใช่ แต่พละกำลังฉันเยอะกว่าแกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
สำนึก ด็อกเตอร์ออกมาหน่อย ไปดูชัยชนะของฉันหน่อยสิ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันไอ้ด็อกเตอร์หายไปไหนอะด็อกเตอร์เอ้ย ด็อกเตอร์แกอยู่ไหน
โอเคมันไม่รู้เราอยู่ไหนฮึบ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  เอาให้แน่ใจก่อนมันไม่รู้แน่นะ ชึบ ฮึบนี่บ้านเราเนี่ยเฮ้ยกล้องเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะสีฟ้าเฮ้ยต้องแอบไปดูหน่อย กล้องอะไรอ่ะเหมือนน้ำเลย เฮ้ยสกอตครับต้น เฮ้ยสกอตเฮ้ยสกอตเป็นไรไหมครับสกอต โอ้ ด็อกเตอร์เหรอสกอตครับ เราจะช่วยยังไงเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวไปซื้อยาให้ครับ ซื้อยาซื้อยาครับซื้อยาซื้อยา อ้าวลืมไปไอ้นี่มันเป็นพวกเราแล้วซวยแล้ว ซวยแล้ว โถ ด็อกเตอร์ครับเฮ้ย เฮ้ยเรียกตัวเองทำไมเนี่ยเฮ้ยสกอตคอตตันครับแข็งใจไว้นะครับ ฉันพอรักษาตัวเองได้ แต่ว่าจะต้องใช้เวลา ตอนนี้ด็อกเตอร์รีบไปดูพวก animatronic เถอะ ทำไมอะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดฉันพลังอ่อนมาก ถ้าฉันเดานะชิปเปอร์เวอร์จะต้อง สะกดจิตพวก animatronic พวกนั้นไว้ทำให้พวกเขาต้องกลายเป็นพวกมันแน่ๆด็อกเตอร์รีบไปหยุดเขาซะก็จะมั้ย ครับผมเข้าใจครับแล้วสกอตเขาจะหายดีแน่นะ ฉันว่าฉันจะหายดีในไม่ช้าเนี่ยแหละ โอเค เฮ้ย โห ถ้าเกิดเป็นจริงอย่างที่สกอตคาตันพูดก็ สวยแล้วไง ครับชิบชิบโอ ทางซ้ายก็ทางขวาก็มีพวก animatronic ที่ถูกสะกดจิตซ้ายมือมีตัวที่สะกดจิต เออทำไงดี เออเสียงอะไรอะเฮ้ย มันอยู่นู่นใช่ไหมโอ้ยไปดูเลยไปดูเลยเฮ้ยเสียงเหมือนคนกำลังหาอะไรอยู่ฮะโอ้โห เฮ้ยแต่เราต้องไปช่วยพวกเขานี่ ก็เข้าไปคุยก่อนเผื่อยังไม่ถูกสะกดจิต สวัสดีจำผมได้ไหมหัวหน้าคุณไง พูดแบบนี้เขาจะเชื่อเนี่ย สวัสดีสวัสดี แกไม่ใช่หัวหน้าเรา แกแม่ไก่ กูเป็นใครเหรอเฮ้ย แกเป็นใคร แกเป็นใครฮะ โอ้โหถามกันทุกคนเลย เอ้ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นายเธอนายรอดเหรอเอ้าพี่พระเพชรจำผมได้เย้ตอนนี้รู้สึกว่าโชคไม่ค่อยเข้าข้างเราแล้วล่ะด็อกเตอร์ทำไมเหรอครับ ก็ไอ้พวกนี้มันถูกสะกดจิตเนี่ย แล้วพี่พระเพชรรู้ได้ไงอะ ก็ดูสิมันไม่มีใครจำเราได้เลยอะ บอลลูบอยจำได้ไหมจำฉันได้ไหมแกเป็นใครฮะ จำไม่ได้เหรอเฮ้ย เออทำไมทำกันอย่างนี้ เฮ้ยทำไงดีเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะถูกล้างความทรงจำนะด็อกเตอร์ แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจะต้องไปช่วยกันหายานะโอเคโอเคครับไปไปไป แต่ผมกลัวว่าจู่ๆเขาจะมาจู่โจมเราอะ ผมขอลองยิงไอ้ slingshot หน่อยได้ไหมโอ้อย่าโดนหัวใครแล้วกันได้ครับ วู้เมื่อกี้ปาไปสกายเลยอ่ะตามมาครับพี่เพชร อ่ะตามมาตามมาอ่ะตามมาครับ มาเลยตามมาครับเดี๋ยวตามมาเลยโอ้ยทำไมชอบเรียกชื่อตัวเอง คนอื่นๆโดนสะกดจิตเดี๋ยวจำเราไม่ได้เดี๋ยวโดนตืบ แล้วด็อกเตอร์จะพอเราไปหน่อยเหรอ ก็จะพาไปหาตัวการที่มัน สร้างเรื่องนี้ครับ เหรอโอเคมันคือใครชิปเปอร์ โอ้ชิปเปอร์ ทำได้ยังไงอ่ะถ้าสกอตคาร์ตันยังอยู่แล้วชิปเปอร์มันทำได้ไง ก็เพราะสกอตคาร์ตันเขาโดนพิชิตแล้วครับแต่ว่าโชคดีที่เหลือพลังน้อยเขาก็กำลังฟื้นฟูตัวเองอยู่ครับ โอ้จริงเหรอจริงครับ เอ้า นี่เราเดินผ่าป่ามาตรงนี้แล้วตอนนั้นเราเดินเข้าถ้ำไปทำไมเนี่ย งง เออ เราจะต้องหาใครสักคนที่ พอช่วยเราได้อะ พอช่วยเราได้ช่วยทุกอย่างได้ทำให้ทุกอย่างกลับมาได้อะคุณพอรู้จักสักคนไหมครับ คนแบบนั้นเหรอ คิดแบบ โอ้มีอยู่คนหนึ่งใครเหรอครับใครเหรอใครเหรอ โก้ลูกสกอตคอตันไง ว่าไงนะครับพี่เป็ด ลูกสกอตคอตันเหรอ ใช่แล้ว เอ้าแล้วสกอตคอตันมีลูกตอนไหนอะ ก็ มันมีข่าวปล่อยออกมาก็ไม่แน่อาจจะมีจริงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าอยู่ไหนนั่นแหละปัญหา อ๋อเหรองั้นเราไปหาเบาะแสกันที่จุดที่เราพบสกอตคอตันแล้วกันครับไปไปไป ได้เลย ชึบมามาเอา ลืมพบกันครับได้ลืมชึบ มามามา ว้าตกกับดักแล้ว ใครมาสร้างกับดักตรงนี้เนี่ย ใครมันสร้าง ชึบ พี่เพชรระวัง เฮ้ยเกลียดไอ้กับดักนี่โอ้ยตกใจ เฮ้ยมามามาคราวหน้าอย่าว้าอีกนะกลัว กลัวเฮ้ยร้านค้านี่มีอะไรขายปะ สวัสดีขอซื้อของหน่อยนะครับโอ้โห แพงๆทั้งนั้นเลย เราต้องเอายานี่ไปช่วยสกอตคาร์ตันละ มาพี่เพชร คุยอะไรกับคุณอยู่เหรอ มามาเฮ้ย นั่น ใช่ปะครับพี่เพชร น่าจะใช่นะ เฮ้ย ลูกสกอตคาร์ตันเหรอเนี่ย ตัวเล็กแต่ว่ารูปร่างเหมือนกันเป๊ะเลย
สวัสดี แกเป็นใครเหรอ
ก็ เรามานี่เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากนายนะ
แน่ใจ ไม่ได้มาผิดนะ
ใช่ผมไม่แน่ใจดีนะ ผมมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับสกอตคาร์ตันพ่อของคุณนะครับ
อะสกอตคาร์ตันพ่อ ของผม แล้วพ่อผมเป็นอะไรอะครับ
ก็ ถูกไอตัวชิปเปอร์ พยายามฆ่าตอนนี้เขาก็กำลังฟื้นฟูร่างกายอยู่
อะพ่อผมนี่นะ
รีบพาผมไปหาเขาเลย โอเคพี่เพจไปไปไปพาเขาไปหาสกอตคาร์ตัน เนี่ยครับสกอตคาร์ตันเนี่ย
พ่อเป็นอะไรไหมอะพ่อ
ลูกมาได้ยังไง
พ่อกำลังจะตายใช่ไหมให้หนูช่วยไหมครับ
ไม่อะ ถ้าพ่อจะตายก็เรื่องของพ่อ
พ่อ
เดี๋ยวครับคุณสกอตคาร์ตันครับ อะไร ผมซื้อยามาให้ครับเดี๋ยวผมจะช่วยครับ โอ้โยโยด็อกเตอร์โย เอาด็อกเตอร์เก็บไว้ใช้เองเถอะไม่ครับผมต้องทำเพื่อช่วยคุณครับ โอ้ โอ้ มันช่วยได้เยอะเลยด็อกเตอร์ โอ้โห ขอบคุณมากด็อกเตอร์ เดี๋ยวอีกสักวันสองวันผมก็น่าจะหายแล้วเถอะ ขอบคุณครับ เรา animatronic เขาเป็นยังไงบ้างครับพี่เพชร พี่ก็ไม่รู้เนอะ ว่าแต่นะครับพี่เพชรครับผมว่าเราลองเข้าไปคุยกับพวก animatronic ดูไหมครับเผื่อว่าเขาจะจำเราได้อะ โอเค ได้เลยด็อกเตอร์ สวัสดีจำผมได้อีกครั้งเปล่าเนี่ยจำผมได้ไหม จำไม่ได้อ่ะ จำไม่ได้เอาไปไปไป ทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย ดูเหมือนอาการจะเริ่มหนักขึ้น อ่ะเราทำไงดีเนี่ยทำไงดีทำไงดีทำไงดีโอ้ย ทำไงดีเนี่ย เฮ้ย ลูกสกอตคอตันก็ เอ้ยลูกสกอตคอตันเขาก็อาจจะช่วยเราได้เนอะ ยังไงครับ ก็ เราต้องมีแผนอะ กลับไปที่สวนสนุกไปเลย เอาละนะทุกคน อันนี้คือแผนนะเราจะต้องทำอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้น โอเคเข้าใจกันแล้วใช่ไหมเข้าใจแล้ว แล้วลูกสกอตเขาจะเข้าใจแล้วครับ โอเค งั้นลุยเลย เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ใครไม่เข้าใจก็บอกนะ จะได้ให้ไอ้กระดาษที่เขียนอ่านเนี่ย เข้าใจครับ เข้าใจครับ โอเคได้ได้ได้ ไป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  ว่าแต่เดี๋ยว เราไม่มีอาวุธนี่นา แล้วเราจะทำไงเนี่ย นั่นสิเนาะ เงินผมก็ไม่พอแล้วเนี่ยดู เนี่ย เงินผมไม่พอเนี่ยดู มีแค่2 เหรียญเอง ทำไงได้ ไม่แน่เราจะต้องใช้อาวุธที่เรามีอยู่ตอนนี้ อ่ะ เราจะต้องใช้มันอย่างฉลาด ไป ไปเลย โอ้ยติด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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย แค่ตรงนี้ยังไม่รอดเลย มามา ทำตามแผนนะทุกคน มา โอเค ต้องระวังหน่อย ระวังหน่อย โอ้ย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  ชิบ ชิบขึ้นมาดิ เอา ขึ้นกันไม่เป็นอีก
แกอยู่ไหนด็อกเตอร์ บอกฉันมาซะ
เฮ้ย มันจะต้องรู้แน่ ถ้าเกิดเราปาไป แต่ถ้าเกิดเราปาแล้วเราหลบอะเฮ้ย ไอเดียดี เฮ้ย ชิบ
เฮ้ย ใครปามาเนี่ย
ชิบ ชิบหลบ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ
เอ้ย มันอยู่ไหน ใครปามาเมื่อกี้ เฮ้ย พวก animatronic ก็ถูกฉันลบสมองไปหมดแล้ว แล้วใครปามาเนี่ย เฮ้ย โอ้ยใครวะเนี่ย เฮ้ย
ไม่รู้หรอก เฮ้ย เอ้า ขึ้นมายังไม่เสร็จหรอเนี่ย ขึ้นมาเสร็จเมื่อไหร่บอกด้วยนะ เร็วๆ จะปาโดนตามัน
เอ้ย
ไม่โดนตาสักที เฮ้ยหมอบลงหมอบลงโอ้ แผนจะเสียเพราะไอ้พวกมันนี่แหละ หืมเยอะ
โอ้ย ใครปามา
พี่พระเวทไหมนะเยอะฉันเองฉันจะฆ่าแก
โอ้ย หน่อยแน่แกมาแล้วล่ะด็อกเตอร์
ใช่ มาแล้วแล้วก็ไปเถอะเยอะ
ไอ้ด็อกเตอร์กลับมาก่อน กลับมา
มาแล้ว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 โอ้ยเร็วเร็ว ชิปเปอร์มันเกือบถูกจับได้มันเกือบจับเราได้แล้วไงเอ้า จะไปหาชิปเปอร์อีก เอ้าลูกสกัดคาตันคุณแค้นมันขนาดนั้นใช่หรอ
ใช่หนูจะฆ่ามันหนูจะฆ่ามัน
ได้ ใช่เราจะฆ่ามัน แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้เราจะต้องทำตามแผนเข้าใจไหม
ก็ได้ครับ